ค่ะออยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบปิดไฟดูทีวีแล้วก็เล่นมือถือในเวลากลางคืนก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับดวงตา อยู่มาวันหนึ่งนะคะน้ำตาออยไหลแสบตาเคืองตามากนะคะรู้สึกเป็นกังวลมากนะคะก็เลยตัดสินใจไปพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็นต้อลมค่ะก็เลยให้ยาหยอดตามาหยอด ก็หยอดนะคะดีขึ้นค่ะแต่พอวันไหนที่เราไม่หยอดเนี่ยอาการนะคะมันก็กลับมาเป็นอีกนะคะแสบตาเหมือนเดิมเลย ตัดสินใจสั่งซื้อมาทานดู ทานไปได้เจ็ดวันค่ะอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลที่ออยเป็นเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็พอทานต่อเนื่องเนี่ยอาการแบบนั้นอ่ะไม่มีแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่เป็นอาการเหมือนออยเนี่ยลองตัดสินใจนะคะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนี้มาทานดูนะคะอย่าเพิ่งเชื่อออยนะคะจนกว่าทุกท่านจะได้ลองเองค่ะ